เพาะจังหวัดที่สำคัญสำคัญ จังหวัดละหนึ่งเจดีย์เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของสวน
ครับ
เสาไม้ที่ตั้งตระหง่านอยู่นี่เขาเรียกเสาตุงนะครับ ความหมายเขาก็คือเป็นการยินดีต้อนรับ หรือโชคดีมีชัยธงที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งโน้นเป็นธงมนตานะครับ ของกษัตริย์ภูฏานนะครับภูฏานนะท่านให้สถานทูตอัญเชิญมาให้กับคุณโต้งผู้อำนวยการสวนนงนุชของเรานะครับ ก็เรียกธงแห่งโชคลาภก็ได้นะฮะ ที่จริงก็จะเรียกธงมนตานะครับ ข้างหน้าจะเป็นศาลาสีเมืองหรือว่าหอคำหลวงนะครับ ด้านบนเราจะมีพระพุทธรูปนะครับ ทั้งหมด3องค์ประดิษฐานอยู่ณบนนั้นนะครับนะมีหลวงพ่อสำเร็จนะฮะ หลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อ ผมลืมนะครับ มี3องค์นะฮะ มีหลวงพ่อเจริญสำเร็จนะฮะ สองฝากฝั่งเป็นต้นปาล์มขวดนะครับปาล์มขวดนี่เรานำเข้ามาจากฟิลิปปินส์นะฮะ ซ้ายมือเป็นปงนะครับอันนี้คือปงเจแปนนะฮะหรือว่าปงญี่ปุ่นนะครับ
จะไปนั่งก็ไม่มุม
ปงนี่
บ่
ไหน
เป็นพืชในยุคไดโนเสาร์นะครับ
ได้บ่ได้
คุณมาไอ้คุณ
ครับ
ซ้ายมือนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในกรงนะครับ อันนี้คือมะพร้าวทะเลนะฮะมะพร้าวทะเลนะครับ30 ปีมีลูกให้เราหลังจากนั้นอีก5 ปีลูกก็ถึงจะสุกนะครับ อันนี้เรานำเข้ามาจากแถบหมู่เกาะมหาสมุทรอินเดียทางตอนใต้หรือเขาเรียกเกาะซีเชลนะฮะ
เป็ด
กะลาก็จะเป็นเหมือนด้านขวามือนะครับกะลาแฝดนะก็จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ บางคนเรียกมะพร้าวนมสาวบางคนเรียกมะพร้าวก้นสาวนะครับ นะ ซ้ายมือของเรานะครับ คือสโตนเฮนจ์นะครับ หินนี่เราก็นำเข้ามาเหมือนกันนะ ทั้งหมด138ก้อน นำเข้ามาจากปราจีนบุรีนะครับ ซ้ายมือเป็นตัวสมเด็จนะ หรือว่าตัวกินมดนะครับ พอเลยจากตัวกินมดขึ้นมาท่านก็จะเห็นหมีนะครับ พอเลยจากหมีขึ้นมาท่านจะเจอหอยนะฮะ พอเลยจากหอยขึ้นมาก็เห็นหมีอีกนะครับหมีหอยหมีนะครับ ขวามือของเรานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นเต่านะครับอันนี้เรียกเต่าคอยาวหรือเต่าอาราปากอสอายุจะได้ถึง200 ปีเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนสวนเราจะอยู่ให้ได้ถึง200 ปีดังเต่านะฮะ เจ้านายผมสร้างสัตว์แต่ละชนิดมีความหมายนะครับนะท่านสร้างมดขึ้นมาก็เปรียบเสมือนพวกผมนะฮะพวกเราทำงานขยันขันแข็งดังมด แถมท่านยังสร้างตัวกินมดขึ้นมาเพื่อให้กินพวกผมอีกนะฮะ ซ้ายมือของเรานะครับ เป็นบ้านไทยนะ เราไว้รับจัดงานพิธีมงคลต่างๆ หรืองานมงคลสมรสนะครับ ถ้าท่านมีบุตรหลานนะครับ หรือตัวท่านเองจะแต่งงานติดต่อทางเราได้เลย เจ้าบ่าวแห่ช้างเจ้าสาวแห่ช้างประเพณีแบบไทยๆนะครับ เนี่ยนะ เรานิมนต์พระมาให้พร้อมนะครับนะทำพิธีให้เสร็จนะ ทางเราไม่มีข้อแม้นะขอให้ท่านถือสตังค์เข้ามาอย่างเดียวนะถ้าท่านต้องการแขกนะไม่มีแขกเรามีแขกแถมให้
จะถึงแล้วเนี่ยนะ
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
จะถึงแล้ว
ขอบคุณนะจากผมนะครับ
สเกิบสเกิบ
นะ
สเกิบแล้ว
จากพวกเราชาวสวนนงนุชนะครับ เราสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ ทุกท่านนะครับ